H Plus Channel สถานีสุขภาพบันเทิง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ร่วมกับ บริษัทดังสิบทิศจำกัด เสนอ รายการแต๋วไหว้พระ
คุณผู้ชมคะรายการแต๋วไหว้พระของเราในวันนี้นะคะ ก็ยังอยู่กับคุณแก้วนพเก้าหรือคุณน้องแก้วนะคะสวัสดีกันก่อนทักทาย
ใช่ค่ะ อือฮึ
อ่ะสวัสดี
โอ้โฮ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณน้องแก้ว
เจอสาวๆงามอย่างไทยกันดีนะ
นี่เราก็เรียงลำดับฮกลกซิ่วของเราอยู่อำนวยพร
เห็นไหมคะ มีมียศมียศมียศค่ะ
ไม่เอาโฮโลซิลไม่ work แกว่าทีสเกิร์ต
เอาสีสเกิร์ตสีสเกิร์ตสเกิร์ตเหมือนกัน
อ๋อใช่ไหมแหม
ค่ะ
ที่นี่เรียกว่าศาลาอะไรเอ่ย
ศาลาอเนกประสงค์ค่ะ
อืม
เอาไว้ทำอะไรบ้างวันนี้มันมีพิธีอะไรคุณน้องแก้วที่เรา
คือจริงๆศาลาอเนกประสงค์หลักๆแล้วก็คือว่าเวลาที่ทางวัดจะมีจัดพิธีอะไรเนี่ยก็จะอำนวยความสะดวกสบายให้กับสาธุชนที่มา
ค่ะ
อ๋อใช
ร่วมบุญเพราะห้องนี้ติดแอร์เย็นฉ่
ใช่เรารู้สึก
่
ำขนตา
เลยว่าสบ
ฉ่ำมา
เด้งกันอยู่ที
าย
รู้สึกว่าหนาวมาก
เดียว
เหงื่อไม่ผุด
เลย แล้วเดี๋ยวก่อนนะคะคุณแก้วรบกวนถามจริงๆคือพี่เอ่อเห็นเครื่องบวงสรวงข้างหลังและ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ๋อเป็นประรำพิธีเลยเนาะ
และบายศรีเนี่ยไปเป็นเป็นประรำพิธีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นประรำพิธีค่ะวันนี้เราจะมีพิธีอยู่สองพิธีด้วยกัน
พิธีแรก
พิธีแรกก็คือพิธีทำบุญอุทิศให้กับดวงวิญญาณของเด็กทารกที่ถูกทำแท้งและ
อืม อ๋อที่เราพูดทิ้งกันไว้
และดวงวิญญาณเร่ร่อนทั่วราชอาณาจักรซึ่งก็คือพี่อ้วนจะเห็นได้จากโกศด้าน
อ๋อใช่
มีโกศเป็นตัวแทน
นั้น
อ๋อ
ใช่
สำหรับดวงวิญญาณ
มีโกศด้วยนะ
ใช่
ต่างๆที่มา
คะ
ค่ะที่
รับ
อะฮะ
อาจารย์ลักษณ์จะเป็นผู้ประกอบพิธีนำทำพิธีทักษิณานุปทาน
ค่ะ อยู่ที่
อ๋อได้
นั่นเอง
วัดบัวขวัญนี่ก็จะทำพิธีอย่างนี้คือ
เลยเนาะอันนี้
ค่ะ
อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณต่างๆ
ทุก
ใช
ไม่ว่าจะมีญาติไม่มี
เดือน
่
ญาติหรือว่าน้องๆดวง่วิญญาณหนูๆ
ใช
ค่ะ
น้องๆเด็กๆที่เสียชีวิตจากการทำแท้งให้
เสียชีวิตไปแล้ว
ใช่ค่ะ
มาร่วมรับบุญกุศลที่นี่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทุกเดือน
อือฮึ
เดือนละหนึ่งครั้งในวันเดียวกับการประกอบพิธีของเงินจากพระจันทร์
ค่ะ อ๋อซึ่งก็เป็นพิธีที่สองซึ่งน้องแก้วจะอธิบายให้ฟังต่อ
อืม
ใช่
ไปว่า
ใช่ค่ะซึ่งพิธีของเงินจากพระจันทร์นี่
อืม
มีเทพ
นะคะ
เห็น
พระจันทร์
โต๊ะ
ไหมคะเห็นเห็น
อยู่
บวงสรวงสวยงามใช่รูปนั้นก็คือเทวดาพระจันทร์
ถ้วยเห็นรูปอะเห็นรูปอะ
ถูก
อ๋อเทวดาพระจันทร์
พิธีของเงินจากพระจันทร์ความสำคัญเลยหลักๆเอาง่ายๆค่ะใครอยากรวย
อืม
ของเงินจากพระจันทร์ขอมาในวันนี้มีเงินทองไหลมาเทมาตลอดเดือนไปอีกหนึ่งเดือน
พระจันทร์นี่เป็นเทพทางเกี่ยวกับเมตตามหานิยมทรงเสน่ห์นะ
ต้องเมตตามหานิยมทรงเสน่ห์เงินทอง
ค่ะเพราะดิฉันเกิดวันจันทร์
สำหรับคนที่จะมาประกอบพิธีในวันนี้เดี๋ยวก่อนที่จะพูดถึงว่าการจะมาเข้าพิธีทำยังไงเนี่ย
ถึงว่า ค่ะ
ค่ะ
ต้องพูดถึงความสำคัญก่อน
อือฮึ
ถูก
พิธีขอเงินจากพระจันทร์เนี่ยจะเป็นวันที่ในหนึ่งหนึ่งเดือนเนี่ยจะมีวันหนึ่งวันเรียกว่าวันจันทร์ดับหรือมันวันอมาวสี
อ๋อ
จะเป็นเหมือนฟ้าเปิดดินเปิดถึงกันหมดทุกอย่าง
อ๋อเป็นจันทร์ คือโล่งไม่มีอะไรบัง
อ้อๆๆคือปีละครั้งเหรอคะคุณแก้ว
ถูกต้อง เดือนเดือนละ
เดือนนั้น
อ๋อเดือนละ
ครั้งเดือนละ
ก็เหมือนเดือนแรมอะ
ครั้งอ๋
ครั้งอ่าถูกต้อง
แรมหนึ่ง
อ
แล้ววันของเงินจากพระจันทร์เนี่ยนะคะจะมีกำหนดอยู่โดยนักโหราศาสตร์นั่นแหละอย่างอาจารย์ลักษณ์เนี่ยท่านจะ
ค่ะ
อืม
ทราบท่านก็จะจัดพิธีอย่างทุกเดือนอย่างในเดือนพฤษภาคมเนี่ยก็จะตรงกับวันที่สิบก็คือวันที่เรามาถ่ายทำ
ของแต่ละเดือนแต่ละเดือนก็คือถ้าจันทรคติ
ถูกต้อง
อืม
ก็คือแรมสิบห้าค่ำ
ทำนองนั้นใช่ค่ะประมาณนั้น
อืมอืม
คือเดือนเดือนดับอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ไง
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่คือสิบห้าค่ำใช่ไหม
ฉลาดใช่
ใช่ค่ะอย่างเดือนนี้วันที่สิบพฤษภาเดือนหน้าก็แปดมิถุนายน
สลา
พอไล่ไปสิบ
ไล่ไป
อ๋อไล่ไปเดือนละ
ห้าบวกสิบห้า
ใช
ครั้ง่แล้วพิพิธีอย่างปีละครั้งนี่นะคะ
ถ้าปีละครั้งนี่จะเป็นเกี่ยวกับทำบุญให้น้องๆที่ถูกทำแท้งคือเราจะมาทำบุญพร้อมกับวันของเงินจากพระจันทร์คืออุทิศบุญแต่ชาปนกิจ
อ๋อ
ถูก
เราจะฌาปนกิจ
ฌาปน
คือเหมือนงานเผาอะ
กันปีละหนึ่งครั้ง
อ๋องานเผาอะเนาะ
เผารวม
ใช่
เผาพวกพวกนี้
รวมอัฐิแล้วทำบุญใหญ่
อย่างปีที่แล้วก็ราวๆเดือนมิถุนายน ส่วนปีนี้จะเป็นยังไงก็คือต้องติดตามข่าวสารจากทางวัด
อืม นี่ซึ่งถ้วยต้องคำนึงและดูวันเวลาให้ดีๆ เพราะว่า
ค่ะ
นี่ฉันเห็นมีพวงมาลัยดอกไม้สำหรับแสดงความยินดีการจากไปของเธอให้เธอมารับ
ไม่ใช่ พี่อ้วนนั้นงานศพงานศพงานศพ
เอาเหรอเหรอเหรอ
ไม่ใช่ค่ะยังค่ะยัง
ของคนข้างในเอายัง
ยังใช่ไหมคะเออ
ค่ะยังไม่ตายค่ะ
ฉันเห็นดู
นี่ขนาดยังไม่ตายนะยังอืดขนาดนี้เลยค่ะ
เห็นดูบวมๆดู
อย่างนี้เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมงงนิดนึง
แล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนในการเตรียมตัวที่จะมาประกอบ
เออปฏิบัติตัวยัง
อ่า
พิธีอันเนี้ยเราจะต้อง
ไง
การ
การที่จะ
เตรียมตัว
เตรียมตัวในวันนี้ก่อนเลย
มาทั้ง
ตื่นเช้ามาในวันขอเงินจากพระจันทร์ห้ามทะเลาะกับใคร
ค่ะ โอ้
ห้ามหงุดหงิด
ดิฉันทำไม่ได้ค่ะอย่างนั้น
ทำ <laughs> นี่เขาถือนะในวันนี้เขาถือใน
นี่ แค่เขา
อ๋อใช่ไหม
วันนี้เขา
ลืมตานะคะเขาเห็นหลอดไฟเขาก็
ใช่ไหม
หงุดหงิดแล้วใช่ไหม
ทำไมหลอดไฟสว่าง
ทำไมอย่างนี้
เออ
ไม่ได้ในวันนี้จะไม่ได้ เราต้องยิ้มทั้งวันใครมาหาเรื่องนะ เราต้องให้อภัยในวันนี้
คือเป็นการเตรียมจิต
แล้วถ้า
ถูก
เตรียมใจ
ใครมาตบเราอย่างนี้ล่ะคะเราจะ
ต้อง มันขนาดนั้นไหม ไม่
คือมันต้องมีปัจจัยก่อนไงก่อนเขา
ไม่ มันต้องมีปัจจัย
อ๋อใช่ไหม
จะมาพุ่งเข้ามาตบเรา
ถูก
เราต้องมีสายตาอันเชเวลข้ามเขามา
อยู่อยู่ดีๆ welcome เลยใช่ไหม
มาสิ
เราคือเราต้องทำทำทำใจให้ส
ทำใจให้ปลอดโปร่งค่ะ
ถูก ลืมตามาปั๊บวันนี้จะเป็นวันดีของฉัน
ถูกต้อง ถูก
อืม
ฉันจะยิ้มให้กับตัวเอง
ต้อง
ดิฉันจะยิ้ม
ฉันมีความสุข
ถูกต้องห้าม
ตลอดอะไรอย่าง
ฉันจะได้รับ
ให้ใจ
เงี้ยเนาะ
บุญ
ขุ่นมัวเป็นอันขาด เพราะการที่เรามาประกอบพิธีในวันของเงินจากพระจันทร์เขามีความเชื่อกันว่าจะเป็นพิมพ์เขียวของชีวิตไปอีกหนึ่งเดือนเต็มคือเอาง่ายๆว่าในวันนั้น
อื มส่งผล ส่งผล
คุณปฏิบัติตัวยังไงก็จะเป็นอย่างนั้นนะเดือนหนึ่ง
ชอบคำนี้มากชอบคำว่าเป็นพิมพ์เขียวมากเลยแบบ
ใช่
ถูก
พูดแล้วแบบดูแบบเหมือนกับแบบอืมเป็นวัน
ค่ะ
ซึ่งจริงๆนะ
สำคัญจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ว่ามีความรู้สึกว่าเราอะน่าจะทำทุกวันน่ะให้มันสดใสให้
ใช่ดีที่สุด
ใช
มันดี
เนาะให้มันดี
่
จะดีที่สุดให้มันเป็น
ที่สุด
แพทเทิร์น ประจำของเราเป็นรูทประ
ใช่
ค่ะ
จำของเราเพื่อที่จะได้เป็นชีวิตที่ดีทุกวัน
อะฮะ
ใช่ แล้วส่วนขั้นตอนการปฏิบัติก่อน
ที่
คือพอเราทำตัวให้ดี
ค่ะ
ทำคิดดีทำดีพร้อม
พร้อมละ พร้อมจากบ้านละ
เงินเงิน
อืม
โอ้
คือในวันที่ประกอบพิธีของเงินจากพระจันทร์
บ้านนี้
คือไม่ว่าคุณผู้ชมจะสะดวกมาหรือไม่มาที่วัดก็ตาม
ค่ะ
อย่างในวันนี้
ค่ะ
ก็มีกระเป๋าสตางค์ใช่ไหมคะ เรา
ใช่
อืม
ก็เตรียมเอาสตางค์แบงค์ใหม่ๆ
ค่ะทุกคนต้องมี อะฮะๆ
งามๆ อาจจะเป็นแบงค์พันแบงค์
ค่ะ
อ๋อ
ห้าร้อยใส่เข้าไปในกระเป๋าสตางค์ พร้อมกับอธิษฐานว่าขอให้เงินทองไหลมาเทมา ขอให้มีโชคลาภ
อืม
ขอให้ถูกหวยอะไรก็ว่าไป
อืมแล้วก็กลายเป็น
ให้มีเงินทองไหลมาเทมาเป็น
ขวัญถุงใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
เงินขวัญถุง
กลายเป็นขวัญถุงของเราไปเลย
แล้วเงินในกระเป๋าสตางค์นั้นห้ามใช้บวกไปอีก สิบสอง ชั่วโมงนับจากที่คุณเอาตังค์ใส่กระเป๋า
เพื่อส่งผล
แต่ถ้าเป็นถ้าเป็นดิฉันไม่ใช้เลยค่ะ
ถูกต้อง ต้องแยกต้องแยกคือสตางค์ที่ใช้เนี่ยเราต้องแยกออกมาก่อน
จะเก็บไว้เลยเหรอ อ๋อ
ถูก
ใส่กระเป๋าเล็กๆ ส่วนใบใหญ่นั้นเนี่ยพอเราสมมติว่าเราไม่ได้มาทำที่วัดเราก็อธิษฐาน
ๆๆๆๆๆ ค่ะ
ค่ะ
หน้าพระพุทธรูปก็ได้
ค่ะอะฮะๆ
รู้วันนี้ขอเงินจากพระจันทร์เนี่ยก็ใส่ขอให้เงินไหลมาเทมาไหลมาเทมาเอาแบงค์ใส่ปุ๊บปิดกระเป๋า
อธิษฐานจิตถึง
ซึ่งทุกอย่างต้องทำด้วยใจ
ซึ่ง
ถูกต้อง
ถูกและถ้วยก็มีที่เก็บที่ปลอดภัยมาก
ที่ไหนคะอีเจ
<laughs> ที่ไหนคะ
ในปาก
อืมนั่นมันเหรียญอีเจนั่นมันเหรียญ
นึกว่ากำลังจะบอกให้หลอกให้บอกเลยทีเดียว
ใช่ไหมไม่ไม่หรอกคุณแก้วจะต้องอยู่ในที่ที่เหมาะสม
นั่นมันเหรียญ
แต่อีนี่ก็จะมีที่เก็บเงินที่เหมาะสมที่นี่
ที่ไหน
ที่ปากอมไว้
เอาเหมือนกัน ไม่ใช่
เมาส์มอยกันเมาส์มอยกัน
เม้าท์มอยกันไปเนาะ
ค่ะแล้วก็อย่างวันนี้ก็จะเห็นว่าสาธุชนมาร่วมบุญกันเยอะ เพราะว่าแก้วจะบอกว่าอาจารย์
โอ้เยอะมาก
เยอะเยอะจริงๆค่ะ
ลักษณ์จัดมาเนี่ย
ครั้งนี้ประมาณ
โอ้โห
กี่ปีกี่ครั้ง
อาจารย์ทำมาจริงๆอ่ะนับสิบปีแล้วเพราะว่าอาจารย์ลักษณ์ได้แนวทางมา
ตายแล้ว
ถูก
จากครูโหรของอาจารย์ทีนึงคืออาจารย์จรัญพิกุล
ค่ะ
และอาจารย์ก็นำสาธุชนทำอย่างมาตลอดต่อเนื่องแต่ว่าปีนี้ถ้าตลอดทั้งปีเนี่ยเราจะทำกันที่วัดนี้
อืม
อืมสืบทอดกันต่อมาเลย
อืม
อาจารย์จะเปลี่ยนหมายถึงว่าพอวัดนี้มีสาธุชนมาร่วมบุญสร้างศาสนสถานศาสนวัตถุเสร็จแล้วอาจารย์ก็จะไปเปลี่ยนไปตามวัดต่างๆ
เนาะ
ประหนึ่งว่าอาจารย์ก็คือสร้างความเจริญ สร้างความเต็มเปี่ยมของบุญและเงินให้พร้อมในการต้อนรับสาธุชน
ถูกต้อง ค่ะ
แล้วก็ปลูกฝังให้มีการทำเป็นแบบกิจวัตรแล้วก็ไปหาที่ที่ขาดแคลน
ถูกต้อง อาจารย์เคยถามแก้วนะคุณอ้วนอาจารย์เคยถามว่าคือเคยคุยกันแล้วก็บอ
ไปช่วย ค่ะ
ฮะ
กว่าคนเราอ่ะมักจะชอบคิดว่าไม่มีเวลาทำบุญ
อืม
แต่เวลาไปขอขอเยอะ
ใช
อ
ตัวอาจารย์เอง
่
ืม
อาจารย์บอกว่าอาจารย์อะทำบุญเหมือน
ถูกต้องเลย
เหมือนกินข้าว <laughs> คือเขาทำแบบขาดไม่ได้คุณจะเห็นใช่ไหมแล้วตัวแก้วเป็นลูกศิษย์เนี่ยแก้วเจริญรอยตามอาจารย์โดยเฉพาะพิธีแบบเนี้ย
ถูก ถูก
อืม
คือทำแล้วดีจริง
พิธีสำคัญ
ทำมากได้
ๆถูก
เนาะก็เลย
มาก
ต้อง
เอาละค่ะอันนี้เราพากัน
อืม
อายังไง
ไปที่ประลัมพิธีเลยดีกว่า
ใช่เดี๋ยวแก้วพาไป
เออ ๆ ๆให้คุณ
ตื่นเต้น
อยากเห็น
แก้วพาไป
แล้วคือตื่นเต้นมากแล้วเพราะ
ใช่ไหม
ใช่
ว่าคนเยอะแยะ
เดี๋ยวเดินตามแก้ว
ไปกัน
มากเลย
มาเลย ที่พี่อ้วนกับพี่ถ้วยเห็นก็
ค่ะ
ค่ะ
คือเทพพระจันทร์
อ๋อมีองค์เทพ
อ๋อ
เทวดา
ท่าน
นี่ไงเทพพระจันทร์
พระจันทร์ ใช่ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยพอมาเรามาร่วมเรามาร่วมทำบุญขอเงินจากพระจันทร์อาจารย์ลักษณ์ก็
เทวดาพระจันทร์ อือหือคุณแก้วเชิญตรงนี้ค่ะ
ยังจะมีให้ประชาชนเนี่ยร่วมเขียนแผ่นทองแผ่นแผ่นทองแดงนะ
อ๋อนี่มี
อ๋อ
เพื่อสร้างเทวดาพระจันทร์เป็นองค์ใหญ่เหมือนพระราหู
อ๋อ อ๋อตอนที่เราเคยสร้าง
อ๋
ใช
พระหล่อพระก็จะ
่
อ
มีเขียนดวงเขียนชื่อเรา
ใช่ค่ะ
ในแผ่นโลหะ
พวกนี้เป็นเคล็ดนะเจ๊จะสร้างคนเดียวไม่ได้คือร่วมสร้าง
ใช่เป็นเคล็ดมากๆ ต้องบอกบุญ ใช่
ได้
ร่วมสร้างเพราะว่าบุญใหญ่บุญหนัก
บุญใหญ่มาก
แต่ถ้าสร้างคนเดียวก็ได้รับบุญเยอะก็ไปไว
มาก ไม่ได้
ไม่ใช่
ไม่ได้เจไม่ได้อันนี้ไม่
มันบุญ
ใช่
ได้
ใหญ่เกิน
แล้วก็
อันนี้ไม่
เราจะรับไม่
แล้วก็
ได้
ไหวอืมจริงๆ
จะเห็นเครื่องของบวงสรวงคือจริงๆอาจารย์จะค่อนข้างเอ่อเน้นเรื่องพวกนี้มากอาจารย์จะจัดสวยงามเพราะว่าถือว่าเป็นการบูชาเทพยดา
อืม แล้วเกี่ยวไหมคะที่จะต้องเป็นพวกแค่ผลไม้หรือว่าหรือว่าผลไม้หรือว่าไม่มีเนื้อสัตว์อะไรทั้งสิ้น
กี่ชนิด
จริงๆในพิธีแบบนี้
อะไรอย่างเงี้ย
แปด
แก้วมักจะเห็นอาจารย์ใช้ผลไม้และของหวาน
ใช่ส่วนมาก
ไม่
ใช่
จะไม่มี
คาว
ในพิธี
เนื้อ
นะ
แบบนี้ไหว้เทพใช่ค่ะแล้วก็จะมีเนี่ยเครื่องดื่มเป็นน้ำแดง
สัตว์เนาะ
ดอกไม้
และน้ำ
เพราะว่าเป็น
บุปผา
เปล่า
เทพเนาะ
ชาติ
ใช
เพราะเทพท่านจะไม่บริโภคพวกเนื้อสัตว์จะละเนื้อสัตว์อย่างที่
่ ต้อง
ถูก
ดิฉันเมื่อกี้ไปไถ่ชีวิตโคกระบือมาแล้ว
เธอก็จะกิน
<laughs> อ๋อไปทำมา
แอบไปทำบุญมา
หญ้าไง
แล้ว
นิดนึง
ใช่เธอกินหญ้า
แอบไปทำมาที่กิน
เนี่ยค่ะ
เธอไม่กินเนื้อสัตว์
ยาพอดีพอดีเป็นคนเกิดปีฉลูอะค่ะห้ามกินเนื้อตัว
ถูก
อ๋อใช่แก้วก็เกิดปีฉลูเหมือนกัน
เอง ใช่ว้ายตายแล้ว
อ้าว
แล้ว
เสีย
ห่างกันส
อันนี้
<laughs>
องรอบ
เกิดปีจอค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ละ <laughs> ว่าแล้วเชียวต้องเล่นมุกนี้
ฝากค่ะอ๋อตายแล้ว
อืม ฝากไว้ก่อนนี่ต่อหน้าตาเทพ
นี่ก็จะเป็นพิธีสวยๆอ่าเวลาที่อาจารย์ลักษณ์นำประกอบพิธีเนี่ย
อือฮึ
ค่ะ
อาจารย์ก็จะยืนอยู่ด้านหน้าแล้วก็จะนำสาธุชนเอาสืตังค์ใส่กระเป๋าเหมือนที่
อ ม
อ๋อ
แก้ว
อ๋อ
นี่คือ
บอกเมื่อสัก
อ๋ออ๋อ
ประรำสำหรับ
ครู่
อันนี้
เทพจันทร์เพื่อ
ใช
แล้ว
ทำพิธี
่
แล้วถ้วยอยากรู้ว่าอันนี้คือโปรยทานเหรอคะเป็นทานเหรอคะ
ค่ะจะโปรยเขาเรียกว่าโปรยบนแท่นพิธีตอน
โปรยบนแท่นพิธี
อ
ที่เราตอนที่อาจารย์
ืม
เวลา
บวงสรวงแล้วก็จะมีการโปรยข้าวตอกดอกไม
อืม ต้องใส่
เพราะเราเห็
้
ข้าวตอกดอกไม้
นพิธีมงคลไง
ใช
ใช่เจพิธี
พิธีมงคล
่
มงคล
อย่างเช่นสวดนพเคราะห์
มากๆ
สวดวันเกิดเทพ
ใช
อืม
ประจำวันเทพประจำปีอย่างเงี้ย
่
ก็จะมีดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็มีดอกไม้กลีบดอกไม้มงคล
อืม
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมสังเกตไหมคะ
ดาวเรืองกุหลาบหอม ละบัมลุโรยดอกรัก
<laughs>
ให้เพิ่มใน่สิ่งที่
ใช
ใช่คุณผู้
ดีๆ
ใช
ชมสังเกตไหม่คะผลไม้ต่างๆจะจะจะแบบเนี่ยอยากรู้มากตัวอยากใช่พูนขึ้นมาอย่างเงี้ย
สังเกตว่า พูน อ่า
ทุกครั้งเลยที่เขาจัด
คือจริงๆเคยถามพี่พี่ทีมงานอ่ะเขาก็บอกว่าต้องจัดให้พูนเหมือนจะได้พอกพูนคือเคยมีความรู้เหมือนกันแต่จริงๆแล้วมันก็แก้ว่ากูเพื่อความสวยงามส่วนหนึ่งแล้ว
อ๋อ ใช่
รู้ไหมว่าอะไร
ก็เคล็ดมงคลส่วนหนึ่ง
อ่าอ่าหรือว่าว่าอะไร
นี่ก็แปลว่าเหมือนกับรูปดอกบัวหรือการพนมมือ
ใช
อ๋อ
เวลา
่
นี่รู้จริงอันนี้รู้จริงรู้จริงรู้จริง
บูชาเทพถูกเป็นการบูชาสูงสุด เป็นการ
นี่เป็นรายละเอียดเลยเนาะ
ถูก
ค่ะ
ในขณะที่อีนี่คงไม่คุ้น
อืม
เพราะธรรมดาใช้ชีวิตอยู่กับการกินข้าวในกระทงใบตอง ที่วางไว้ตรงแบบว่าสามแพร่งอะไรอย่างเงี้ยหรือถนนเนี่ย
อุ้ยเห็นปะ
กระทงใบตอง
ไปเถอะมันงงๆ เราไปตรงอื่นกันต่อดีกว่า
กระทงใบตอง
เราจะหนีพาคุณผู้ชมไปชม
นึกให้ออกนะ
ขนมคืออะไรวะ
ตรงอื่น
มาสิ
เจ๊
ออก
เออ นั่นแหละ
เมื่อกี้พูดถึง
ไปค่ะท่านผู้ชมตามมาค่ะ แก้วขาเชิญค่ะคุณแก้วคุณแก้วคุณแก้วเชิญก่อนค่ะ
ค่ะ <laughs> โอเค
ทำไมให้ฉันเป็นคน
หนูให้เกียรติญาติผู้ใหญ่
ไม่ได้ต้องให้ประธาน
ส่งอีเจ๊ขึ้นไปก่อนเลยส่งอีเจ๊ขึ้นไปเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รู้ไหมตรงนี้อะไร
อ๋อเหรอ
อีนี้
นี่ไม่ได้ไม่ได้
คืออะไรคะ
<laughs> ทำไมคะ
ตรงนี้คือ ที่ทำบุญ
ว้าเหรอคะ
ให้กับวิญญาณของเด็กทารกที่ถูกทำแท้งที่แก้วบอกพี่ถ้วยไปเมื่อตอนแรก
อ๋
อืม
เราจะมาทำพิธีทักษิณานุปทานกันตรงนี้โดยนำโดยอาจารย์ลักษณ์
อ อ๋
ฉันละอายเขาจริงๆไม่ได้มี
ตรงนี้
อ
ความรู้กาลเทศะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปอยู่
ใช่
เลย
ข้างหน้าดีกว่าเนาะตรง
อ๋อโอเคโอเคเนาะ
อ่ะ
นี้เสียวสันหลังเหลือเกินเดี๋ยวน้องๆ
โอเคเออเนาะ
แวบๆใช่ไหม
ตกใจ
น้องตกใจ
อ๋อ
เดี๋ยวน้องตกใจนี่ค่ะจะเป็นโกศ
น้องๆก็ดูว่าเอออันนี้เป็นแกนน
ใช
ใหญ่ตรงนี้
ำอ๋อ่นี่จะได้เห็นภาพนะตรงนี้เนาะตรงนี้
อืม
ใช่ค่ะ
คือส่งส่งผ้าแล้วขึ้นไป
อ่ะอ่ะคุณแก้วเราอยู่
อ่า
เลยเนาะ
คือวิธี
ส่ง
<laughs>
การทำบุญก็เหมือนการอุทิศส่วนบุญกุศลให้กับผู้ล่วงลับ
ส่ง
ใช่ค่ะ
ในการทำพิธีสวดเอ่อเวลาที่ทำพิธีศพอะเราจะ
มา
ค่ะ
มีสวดศพ
ตรงนี้ดีกว่า
ใช
มาขยับมาหน่
นะคะ
่
อยขยับมาหน่อย
ซึ่งนั่นก็คือณบริเวณนี้ประธานจะทำหน้าที่
อืมอันนี้ประธาน
จุดธูปจุดเทียน
ก็คืออาจารย์ลักษณ์ของ
ใช่ก็คืออาจารย์
แล้วก็คือจันลักษณ์
เราเองอาจารย์ลักษณ์ของ
ลักษณ์
แล้วก็จะ
ค่ะ
เราเอง
อุทิศบุญกุศลแล้วก็จะได้รับจากผ่านวิสัยพานตรงนี้
ใช
อืม
ดวงวิญญาณก็จะได้รับบุญกุศล
่
ดวงวิญญาณเด็กนี่น่าสงสารนะคะ
ใช่ค่ะ ดีม
แล้วก็ยังมีสั
จริงๆ
าก
มภเวสีผีเร่ร่อนที่ไม่มีที่มาที่ไปไม่มีญาตินะ
ใช่
อาจารย์ลักษณ์ใช้คำว่าทั่วราชอาณาจักรเลยนะ
เขาก็จะมารวมกัน
ทั่วราช
ทั่วราชอาณาจักร
ทั่วราช
อาณาจักร
คือทั่วถิ่นแดนไทยประเทศเราเนี่ยให้เขามาร่วมรับกันเนี่ยฉันมีความรู้สึกวูบวาบ
อาณาจักร ค่ะ
ขนลุกใช่ไหมแนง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 เอาส่งอีเจขึ้นเหนือไปเลยปุ๊บอีเจ
ตลอดเวลา เอาล่ะมาเพลงขนาดนี้
ยัง
ขึ้นไปเลยอีเจขึ้นไปเลยอ๋อเหรอ
อีบ้า ไม่ใช่
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใช่เหรอ
เราอย่างนี้ดีกว่าไหนๆก็มาถึงที่ถึงถิ่นแล้วก็มาร่วมทำพิธีกันให้
ค่ะ เราไปร่วมพิธี
อ่
คุณแก้วพาเราไปร่วม
ได้
า
กันดีกว่า
ค่ะเดี๋ยวแก้วจะนำพี่ทวดแล้วก็พี่อ้วนนะคะไป
ใช่ใช่
ค่ะ
ประกอบพิธีทั้งทำบุญให้กับน้องๆที่วิญญาณเด็กทารกที่ถูกทำแท้งแล้วก็ของเงินจากพระจันทร์
ร่วมทั้งให้และรับ
อืม
ถูก
เนาะ
รวมทั้งให้และรับเก่งมาก
ต้องเดี๋ยวไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
ค่ะ
ถูกต้องค่ะไปพร้อมกันค่ะ
มาเร็วๆลอยมาเร็วๆ
อืมเก่ง
ทำบุญเมื่อใดอุทิศบุญอนุโมทนารับได้ตลอดกาล ปรากฏว่าเราไม่ได้อธิษฐานขอให้มันไม่มีกิจ ไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวส่วนตนก็เล่าให้ฟัง แล้วอันนี้อธิธาตุของวัดบัวขวัญที่ทำพิธีแล้วทุกครั้งทำพิธีจะมีคนเอาเด็กทารกที่เขาคลอดก่อนกำหนดบ้าง เป็นซากทารกมาให้เราเผาทุกครั้งห้าศพสิบศพตลอดเวลาเพราะว่าผมปรารถนาให้เขาไปเกิดทุกวันนี้เวลาทำอะไรไม่สำเร็จก็บอกเขาเออลูกๆทั้งหลายช่วยพ่อหน่อยเว้ยเข้าใจไหมพอสร้างพระก็เอาไปตั้งแล้วก็ให้เขาเห็นว่าเราทำอะไรอนุโมทนารับลูกๆนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนครับทุกเดือนเรามาทำแบบนี้จากนี้ก็จะเป็นมงคลพิธีคือพระท่านก็จะเจริญพระพุทธมนต์อันเป็นบทมงคลเช่นบทมงคลสูตรนะครับบทต่างๆยถาสัพพีให้พรเราหรือว่าเป็นพาหุงมหากาคือเป็นเจริญพุทธมนต์ ท่านทั้งหลายที่จะร่วมบุญยังพอมีโอกาสนะครับทำบุญร่วมทอดผ้าป่า เป็นการสักการะองค์พระราหูทรงพุทธบรมโพธิสัตว์ เดวะอิสานเนสรนังกโรปทวิยังกุกุสันโท ให้มีผิวพรรณวรรณะผ่องใสดุจ รองของข้าพเจ้าท่านพระองค์ ประชาผู้อาราชาของท่านทั้งหลาย ที่มีเทพเทวารักษาข้าพเจ้านำคนสักการะบูชาไปเยือนแดนแห่งบรมภูมิมหาเจดีย์
อ้าวละค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่
อืม
พิธี
พิธีของการ
ใช่นั่งอยู่
ค่ะ
ทำทั้ง
ในประรำเลยเนาะ
ทั้งวิธีการบูเอ่อเขาเรียกอะไรนะ อุทิศส่วนบุญกุศลให้แก่ดวงวิญญาณน้องๆ และสัมภเวสีผีเร่ร่อนทั้งชั่วราชอาณาจักรและหน้าประรำพิธีของการขอพรพระจันทร์
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้แต่ไหว้พระทั้งทีก็ต้องมีทริคมีกฎเกณฑ์พิเศษที่จะบอกคุณผู้ชมให้ร่วมกันทำบุญหรือทำพิธีหรือขอพร
อืม ใช่
ค่ะ
ให้ถูกพิธี ต้องมีตารางการทำบุญหรือว่าการที่จะมาร่วมพิธีอะดูจากอะไรบ้างมีสื่ออะไรบ้างคุณ
มีค่ะ มีหลายช่องทางด้วยกันนะคะอันทีละอันเลยอย่างแรกก็คือคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของวัดบัวขวัญ
ค่ะคุณแก้วบอกมา ได้
อื
โดยตรงเลยคือ search Google วัดบัวขวัญเลยก็เจอ
ม วัดบัวขวัญเลยจะเจอเลย
อีกช่องทางหนึ่งก็ตรงเช่นกันเว็บไซต์ของอาจารย์ลักษณ์ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะฟันธง ดอท คอมหรือ
อืม
อืม
Facebook ของอาจารย์เลยค่ะที่แฟนเพจนะคะ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ลักไลฟ์ ค่ะ โหนฟันธงลักเลขานิเทศ
อืมนี่ไงคะคุณผู้
อืม
ค่ะส่วนอีกช่องทางหนึ่ง
ชมค่ะ
ค่ะ
คือคุณผู้ชมสามารถติดต่อสื่อสารกับแก้วก็ได้ เพราะ
อ๋
อ๋อคุณแก้วมี
ว่าแก้วก็มีเหมือนกันมี
อ
อ๋อเป็นเขาเป็นคน
Facebook แฟนเพจเหมือน
อ๋อใช่
ทำงาน
กันใช่
ใช่ใช่
รายการ
ค่ะ แก้วก็ทำรายการ
พิธีกร
อ
อยู่เหมือนกันนะคะก็ติดตามติดตามได้ที่
ืม
เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แก้วนพเก้า ค่ะ
อืมนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็จะได้ร่วมกันทำบุญทำพิธีนี้
อ๋ออ่ะเห็นไหมคะ เนาะ ใช่ทำบุญด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเริ่มทำพิธีจริงๆแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่สะดวกในการพบปะพูดคุยของ
ใช
ใช่
เราก็จะต้องสำรวม
่
เพราะว่าเขาต้อง
เนาะ ร่วมพิธีด้วยตั้งจิตอย่างเป็นสมาธิ
งั้นเดี๋ยวแก้วขอถามก่อนละกัน พาทั้งพี่อ้วนพี่ถ้วยมา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มาทำมาชมพิธีแบบนี้มาสัมผัสด้วยตัวเองอย่างเงี้ย ทั้งสองท่านรู้สึกยังไงบ้าง
นี่ฉันโดนถามกลับแล้วค่ะ
เออเห็นไหมล่ะก็อยากรู้เนาะ
<laughs> คืออยากรู้ในฐานะผู้นำมาไง ในฐานะผู้นำมา
อ้อ กลุ่มสตรีผู้นำอย่างเดียนนะคะเดียนมีความรู้สึกปลาบปลื้มและปิติยินดีมากเลยนะคะที่ได้
สตรีสตรีหรือบุรุษคะ
พาทุกท่านมาร่วมพิธีไม่ว่าจะเป็นการอุทิศบุญกุศลให้กับดวงวิญญาณต่างๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วก็เดียนก็มีความยินดีที่ได้ขอตังค์และขอพรด้วยเพราะว่าเป็นการได้ให้
เออ นี่
ค่ะ
และรับนะคะ
อ่ะอันอันนี้คือ
อ่าค่ะ
คนเราต้องมี
จุดขายของรายการเลยนะคะ
อ่า
ถูกมีมีเก๋ๆมีดีๆก็ไม่พลาดที่จะ
อืมใช่
อ่า
นำมาบอกนะคะ
พี่อ้วนละค่ะ พี่ถ้วยบ้าง
อ่า
ถ้วยถ้วยไม่เคยมาอะไรเออไม่เคยมาแบบพิธีอย่างเงี้ยไม่เคย
ไม่เคยเข้าวัดว่างั้น
ค่ะ
เข้าพิธีเคยเข้าวัดสิมาทำบุญคนเราก็ต้องเคยอืม
เคยเข้าไงตอนแห่เข้ามาไง ตอนแห่เข้า
แห่อะไรคะ
สามรอบเหรอ
มาสวด
อ๋อ แห่มาสุด
สามรอบเหรอเกิดแก่เจ็บตาย
<laughs> ดีดี
โอ
ใช่ไหม
ดีดีเออ
เค
เออถ้วยมีความรู้สึกว่าพิธีเป็นเป็นเป็นบุญเป็นเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็คือขลังอ่ะ
ค่ะ
คือมีความขลังอยู่ในพิธีนี้แล้วก็ส่งส่งดวงวิญญาณที่เขาไม่มีที่
ค่ะ
อืม
จะเอากุศลจากไหนเนี่ยมาได้จากที่นี่ดวงวิญญาณก็จะไปสู่สุคติช่วย
ถูก
ค่ะ
ชอบมากค่ะ
โอ้โหดีใจมากคือในฐานะผู้นำมาก็
อันนี้คือปลาบปลื้มมากเลย
ค่ะ
อนุโมทนา
อืม
สาธุ
บุญให้กับพี่ๆ
อนุโมทนา
สาธุ
ทั้งสองคนแล้วก็
คุณแก้วด้วยนะคะ
สาธุอนุโมทนา
รายการแต๋วไหว้พระ แต่ว่าแก้วขอฝากทิ้งท้ายนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ถูก
ก็คือว่าสำหรับการติดตามกิจกรรมบุญแบบอัปเดตดีกว่า ต้องใช้คำว่าสัปดาห์ต่อสัปดาห์
ค่ะ
แก้วอยากจะขออนุญาตพิธีกรทั้งสองนะคะ
ค่ะ
ฝากไว้เลย
ฝากรายการ
ได้เลยค่ะ
ไม่ต้องขออนุญาต
ฟันธงวาไรตี้ค่ะ
อ
อา
ที่แก้วดำเนินรายการอยู่แก้วจะอัปเดตกิจกรรมบุญทุกระยะทุกๆสัปดาห์ที่ช่องเอ่อ
ืม
เอ็ม เอ่อช่อง Variety News ค่ะ
อืมเราก็
อืม
Variety News
เหมือน
ใช่
กับน้องแก้ว
พวกเรานี่เราก็เป็นสื่อ
ใช
นพเก้า
่
เนาะ
ใช่ค่ะ
ก็จะพาคุณผู้ชมไปทำบุญอีกทางหนึ่ง
เป็นสื่อในการทำบุญ
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะอยากจะฝากอีกนิดเดียวแหละ
อืม อ่าฮะ
ค่ะ
ในความรู้สึกของเดียนนะคะเดียนมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นการส่งเสริมให้คนเราอะมุ่งโอ้โหพากันไปทำแท้งให้เป็นสนุกสนานอันเนี้ยเหมือนเตือนสติว่าไม่ว่าคุณจะทำบาปโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามบาปนี้
ใช่
ค่ะ
เป็นบาปใหญ่เราต้องทำพิธีที่สำคัญแล้วก็ใช้ความพยายามสูงแล้วก็
อืม ใช่ฮะ
ต้องรวมจิตรวมใจรวมเงินเยอะมากอะเพราะฉะนั้น
มากมากค่ะ
ดิฉันว่าในมุมกลับน่ะมันไม่ได้เป็นการส่งเสริมหรอกแต่เตือนสติมากกว่าว่าอย่าทำเลย
ใช่เตือนสติด้วย
แก้วเสริมจากพี่อ้วนนิดนึงเพราะว่าจริงๆมีโอกาสได้ร่วมบุญอย่างเงี้ยทุกวาระแก้วอยากจะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โฮ
บอกว่าถ้าถามว่าส่งเสริมไหมเนี่ยตัวแก้วคิดว่าไม่ใช่นะเหตุผลเพราะว่าทุกครั้งที่แก้วมางานบุญนะคนบาง
ดีมากเลย ค่ะ
มันมีมูด
คนหมายถึงคนอื่นๆเนี่ยไม่รู้หรอกว่า
มันมีมูดที่หดหู่นะ
ใช่
เขาทุกข์ในใจแค่
อะ
ถูก
ไหนคุณพ่อคุณแม่บางท่านน่ะก็ลูกหลุดโดยที่ตัวเองไม่ได้
ฮะ อืม
ถูกก็มีหลาย
ตั้งใจ
บางคนตั้งใจบ้าง
เคส
ไม่ตั้งใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ตั้งใจก็มีเหตุผลนานาประการคือเขาเป็นทุกข์มากนะคะเป็นทุกข์มากจริงๆเพราะฉะนั้นก็คือการหาโอกาสมาร่วมบุญแบบนี้มันเป็นการส่งบุญให้กับดวงวิญญาณที่เขาล่วงลับไป
ใช่ อื ม
อืม
แล้วด้วยแล้วก็สร้างบุญกุศลเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลสบายใจให้กับ
อือฮึ ใช่
ถูกต้อง
ทั้งคุณพ่อเด็กคุณแม่เด็กหรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง
ๆ ๆๆๆๆ อืม
และทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมค่ะรายการแต๋วไหว้พระรายการที่มีทั้งเฮงทั้งฮาอย่างมีสาระครบถ้วนทุกกระบวนความไม่ว่าจะเป็นการพาไปไหว้เทพไหว้เจ้าไหว้พระไหว้อุ้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนก็ตามนะคะ
อืม แล้วก็ไหว้ผีค่ะ
ผีผายมือไปทางนี้
ค่ะ
มีช่องทางการติดต่อและพบปะพูดคุยกับเราคอมเมนต์กับเราแชร์ลิงก์เพื่อชิงรางวัลสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
อืม
ที่เราจะนำไปฝากคุณผู้ชมได้ทางที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดังสิบทิศ
คะ
และสำหรับวัน
จำได้แล้ว
ติดตาม
นี้นะคะคุณผู้ชมขานี่เสียดายเวลา
อืมเนาะ
มีน้อยไม่งั้นแล้วก็จะเมาท์มอยกัน
มีน้อย
ค่ะ
ต่อไปเราต้องมาขอขอบคุณคุณแก้วนพเก้าที่
ค่ะ
ใช่
ให้เกียรติเป็นกูรูผู้รู้ในที่การมาบูชาและ
โอ้โฮทั้งวันเลยเดินไปนู่นเดิน
ค่
ทำพิธีต่าง
ไปนี่
ะ
ๆของวัดบัวขวัญเนาะ
โอ้โฮ ใช่ นี่
ค่ะ
ค่ะ
เป็นทริกรายละเอียดกำ สำคัญเลยเกี่ยวกับการไหว้พระซึ่งคุณแก้วนำพาไปสู่ความที่แบบความดีแบบชัดเจน
เออ อย่างชัดเจนแล้วก็
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครบถ้วนกระบวนความเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับวันนี้เราคงต้องขอลาไปก่อนจริงๆแล้วนะคะแล้วกลับมาพบกับรายการที่มีทั้งเฮงทั้งฮาอย่างมีสาระและสาสมใจได้ในรายการ
แต๋
แต๋
แต่
วไหว้
วไหว้
ไหว้
พระ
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 ค่ะอุ๊ย
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
เห็นไหมทำสองมือเหมือนเดิมอะ
ค่ะ
ทำเก่งมากเห็น
<laughs>
ตกงานนะมึง
ไหม
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ นี้นะครับท่านอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศนะครับได้จุดธูปเทียนนะครับบูชาเทพพระราหูทรงครุฑนะครับ
เป็นการสักการะองค์พระราหูทรงครุฑบรมโพธิสัตว์ ขอเทพพระราหูทรงครุฑบรมโพธิสัตว์จงรับซึ่งกุศลผลบุญสาธุสาธุสาธุอุกาสะข้าพุทธเจ้า นายรักเลขานิเทศขอน้อมกราบสักการะบูชาด้วยจิตอันบริสุทธิ์ขอน้อมถวายทวยเทพผู้คุ้มครองของข้าพเจ้าทุกๆท่านทุกๆพระองค์อุปัชฌาย์ครูบาและอาจารย์ผู้เจ้าของวิการทั้งหลายอันมีกอไก่ปิติทังฮอนุภูเป็นที่สุดสมเด็จพระพนรัตน์วัดป่าแก้วสมเด็จพระสังฆราชอยู่อุทยาโนไทยสมเด็จพระสังฆราชแพรติสเทโวมหาเถระหลวงปู่เรื่องวัดประดู่โรงธรรมหลวงปู่เทียมวัดกษัตราธิราชหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังตลอดจนครูบาอาจารย์ที่เป็นครูฤาษีครูเทพครูพรหมทั้งหลายครูพักรักจำทั้งหลาย ขออัญเชิญปู่ฤาษีมหาฤาษีเทพเทวาในชั้นจตุมหาราชิกาชั้นดาวดึงส์ชั้นยามาขอกราบอัญเชิญพระนารายณ์เจ้าเสด็จมาอยู่ที่บ่าเบื้องขวาของปวงข้าพเจ้าทั้งหลายขอกราบโคตมะนาคราชเอดาบทนาคราชสีสุโธนาคราชวาสุกีนาคราชมุจรินนาคราชสังคัสมิง ปาปะกโต มัจยา ธรรมทาเมกตังโกสัง สัพพปาปัง วินัสตุ ร่วมบุญสร้างโดยจตุปัจจัยเงิน ร่วมบุญด้วยเงินบริสุทธิ์ ด้วยจิตบริสุทธิ์นี้ด้วยทองคำนี้ จงเป็นกำลังกายกำลังสติปัญญากำลังทรัพย์แห่งข้าพเจ้าไปตลอดกาลและนานเทิน
อะไรเหยียบฉันทำไม
เจ๊หายตัวมาเหรอหรือว่าไง
เออ ศักดิ์สิทธิ์ไหมเอ๊ะเดี๋ยวก่อน วันนี้อยู่ไหนเนี่ย
เรามาอยู่ที่วัดอะไรวะเจ๊
วัดอาวุธวิกสิตาราม
วัด หรือเรียกสั้นๆว่าวัดอาวุธนะคะ
วัดอาวุธ ญาติโยมที่มากราบบูชาขอพรคุณแม่บุญเรือนเนี่ยเน้นหนักในเรื่องไหนบ้างคะ
เน้นหนักก็จำพวกเกี่ยวกับโชคลาภก็มี
อืมนี่หน้ามาหน้ามา
โชคลาภก็
หน้าสดนะเจ๊
โชคลาภก็บางทีเกี่ยวกับธุรกิจการงานอ่า
ค่ะ โอ้อันนี้ดีนะคะ
ธุรกิจการงานด้วย
ให้ราบรื่นให้คล่องตัวอย่างนี้นะคะ
ใช่